นี่ก็ แปลกตากว่าช่วงที่ นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเซลฟี่บนหอวันนี้ เพราะว่าอุปกรณ์พร้อมครับวันนี้ อ๋อ ปลาตัวใหญ่มากครับ ปลาอะไร เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อ โอเคเดี๋ยว ไปกันต่อครับ ออกจากตรงนี้ไปแล้วก็จะเป็นทาง ที่เป็นคอนกรีตนะครับหรือว่าลาดยางนะครับ นี่ ทางลาดยางนะครับ อันนี้ ต้นมะขามใช่ปะ มะขามเทศนะครับ ใช่ไหม ครับ ก็ไม่มีอะไรครับก็ไปทะลุ ออกทางโน้นนะครับ <laughs>
อ้าวเว้ย ตัด
ไปทะลุได้ครับทะลุไปนี่ได้ครับออกทางนู้นเหมือนกัน อ๋อ ครับ โอเคครับ นี่ก็ แปลกตากว่าช่วงที่ ผมมาในช่วง หน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนคนก็จะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ นี่เป็นหอหรือเปล่า ไม่ใช่หอนะครับเป็น เดี๋ยวค่อยกลับมาดูครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดู เดี๋ยวไปดูหอชมนกดีกว่านะครับ นี่นะครับ แต่ผมอยากหาเพื่อนมานะครับมา เดินเข้าไปในป่าตรง นี้นะครับ เข้าไปคนเดียวมันเสียวๆยังไงไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะถึงหอชมนกแล้ว อีกไม่ไกล และอีกไม่ใกล้ครับ น่าจะมีปลาอยู่นะโหคนทำไมเยอะจังวันนี้ เดี๋ยวผมขอใส่แมสก่อนนะครับ ต้องรับผิดชอบตัวเองครับ ต้องรับผิดชอบสังคมครับ มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ เราไม่เป็นคนอื่นอาจจะเป็นคนอื่นไม่เป็นเราอาจจะเป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปจอดรถแล้วก็ไปชมหอชมนกนะครับ มาคราวที่แล้วนี่ผมไม่ได้ ถ่ายแบบ เต็มๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูหอชมนกดีกว่านะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเซลฟี่บนหอวันนี้ เพราะว่าอุปกรณ์พร้อมครับวันนี้
มันต่อยนะมันต่อยมันจะแสบๆหรอปวดหัวแม่ มาล่านะ นี่คือไดโนเสาร์ นกมันคือไดโนเสาร์ ไปดูเลมอนมาไง น้ำคือ
รังผึ้งหลวงรังนี้ยังไม่ ไปไหนเลยนะครับ ตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะครับ มันก็ยังอยู่นะครับ นี่
แต่เร็วเรียกว่าโมเลย บนรถ
โอ้ยวันนั้นอ่ะคุยเรื่องพี่ริวอยู่เออจำได้กำลังระบายเรื่องไอ้ตาให้ฟังเออ
มาเลย
พี่ริว
ทำอะไร
ระบายเรื่องพี่ริวให้ตาฟัง
ไม่ตีสาวทำไม
น้องอ่ะบอกอะไรนะโมกูนี่หันเลยใครเรียก
ไม่ริวเรียกว่าแตงโม
โอ้วันนี้กูเป็นอะไร
เอ้ยคนตั้ง นี่ เป่าปะเป่าปะมันต้องอธิษฐานแล้วเป่าหรือเปล่า
ไม่เห็นอะไร
เอ้าไม่
เอ้ยไม่ถึง เออ จะบอกว่าต้องเก็บว่าไม่งั้นก็ไม่
ไหนดู
โอเคครับก็
ไง เราโพสต์ลงในกลุ่ม นั้นเลย ตั้งอัลบั้มเลย
เฮ้ยได้
ไม่ถ้าสมมติเรามันมีคนอื่นแบบมาแซวด้วยนอกจาก
ทุกคนอยู่อีกกลุ่มหมดเลย
ไม่คือหมายถึงว่าถ้าสมมติบอกไอ้พวกที่รู้อยู่แล้วมันก็คือว่าเอ้ยไปแค่ไม่ชวนอะไรเงี้ยจูมันจะไม่คิดมากเลยแต่ถ้า ไม่แบบไม่มีใครพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบจูมันมาพูดคนเดียวมันจะคิดว่าเฮ้ยคุณหลุด
ไม่รู้เราทำอะไรเราทำอัลบั้มในกลุ่มอันเป็นไง
ไม่ก็ถึงบอกว่าถ้าจะทำอัลบั้มมันก็คือแบบต้องอีกกลุ่มเพราะว่าถ้าลงกลุ่มที่มีจูอะเป็นเรื่องแน่
เป็นแผน ไอ้สักคนไปพิมพ์ไม่ชวน
ๆคือหมายของมึงให้กูพิมพ์ยังไง
ไม่หมายถึงไอ้บูม
ไอ้คนที่ท้องเสีย
ไอ้เต้อย่างเงี้ยไอ้แทน
จริงๆอะเต้พิมพ์ได้
คือไอ้แทนก็ได้
จริงๆอะเดี๋ยวอีกสักพักตอนที่เรากลับไปแล้ว พิมพ์ลงก็ได้นะว่าเออ ใครจะมากินไหมอย่างนี้ก็ได้ให้น้องเขาตอบ เพราะว่า
โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนหอชมนกนะครับ
เป็นลายงูเลย
โอเคเดี๋ยว เราไปกันดีกว่าครับเพราะว่า ต้องไปเดินตลาดอีกนะครับ โอเค
แสดงว่าไม่ใช่งูกินไม่ใช่งูแบบงูก็เป็นงูมีพิษมันรอดอยู่ได้ ถ้างูแบบ ถ้างูไม่มีพิษอะมันจะไม่ค่อยลอกแบบมันจะลอกไม่สวย แต่ถ้ามันลอกไม่สวยมันต้องเป็นงูมีพิษ ที่เขาบอก แล้วงูอยู่ไหนล่ะ ไม่มีตัวแล้วมั้งมันไปหมดเลย มันก็ซ่อนอยู่ข้างบนได้
เราถึงยอดไม้อยู่
ลอก
เรา
เออ
เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าครับก็นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆนะครับ
ตกน้ำไปก็เกมอ่ะ เรา
โอเคเดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่าครับ เพราะว่า จะไปเดินตลาดอีกนะครับ ก็ นี่นะครับก็มาพักผ่อนครับเสาร์อาทิตย์ ส่วนมากนะครับก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับมา ถีบจักรยานกันนะครับ นี่ ก็จะมาที่ นี่ครับ มาที่หอชมนกนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มีคนเยอะๆนี่ครับ นี่ โอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ ป่าบึง ชุ่มน้ำ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับเข้าไปดูใน นี้นะครับ นิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจอดรถไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินเข้าไป ไม่ค่อยอยากจะจอดเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่า จอดทีไรเหงื่อออกทุกทีครับ นี่ครับ หน้ามาส่องนกครับ หน้ามาส่องนก ก็ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับผมว่าจะ บรรยากาศก็น่าจะดีกว่านี้นะครับจะไม่ร้อนขนาดนี้นะครับ ผมว่ามันโอเคอะนะครับ นี่ มากางเต็นท์สักคืนนะครับ ผมว่าแจ๋วเลย เนี่ย มันได้บรรยากาศเลยครับ เอาละครับเอาไว้แค่นี้นะครับเอา แค่พอหอมปากหอมคอนะครับ เข้าไปลึกไม่ได้นะครับกลัว จะมีอะไรนะครับ ที่เป็นอันตรายต่อตัวเองนะครับ มากับเพื่อนก็ ว่าไปอย่างนะครับ ต้นมะขามเทศครับนี่ ต้นมะขามเทศ เดี๋ยว กลับออกไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาคราวหน้า ต้องหาเพื่อนมาด้วยครับไม่งั้นก็ หานางเอกมาด้วยสักคนนะครับหรือว่า2 คน 3 คนก็ว่ากันไปนะครับ เอาแบกใส่หลังมาครับ พามาไม่หมดแน่2 คน 3 คน คนเดียวพอครับ นี่ก็จะเป็นหวายนะครับ หวาย หวาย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 นะครับ มี ตะโกหรือเปล่าไม่รู้ครับ น่าจะเป็นต้นตะโก ต้นมะขามเทศนะครับ ต้นมะขามเทศ หวายแห้งตายครับ ไม่ได้ แห้งตายหรือเปล่าไม่ใช่แห้งตาย น่าจะแห้งตายครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ ดีครับไม่มีแดดไม่มีแดดแล้วนะครับ
เอายังเอาไป
นะครับออกไปนี่ก็จะเป็น อะไรน้ำมะพร้าว ตรงนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูครับ บ้านลูกบัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ก็ออกที่เดิมนะครับ บ้าจริง โอเค <laughs> บ้าแล้วผมบ้าครับบ้าแล้ว ผมก็ว่าอยู่งงๆผมก็เลยลืมดูป้ายตรงนี้ครับ ผมลืมดูป้ายตรงนี้นะครับ ก็ออกแล้วครับออกไปที่ หน้า สวนแล้วครับนี่จะออกไปที่หน้าสวนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินเข้ามาดูตรงนี้อีกนิดนึงนะครับแล้วผมจะขับวนไปตรงนู้นนะครับ ครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปดู ป่าชายเลนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ มาตรงนี้วนกลับเลยนะครับ ผมยังไม่เคยขึ้นไปครับเดี๋ยวขึ้นไปดู นะครับ ห้ามนำจักรยาน เข้าไป โอเคนะครับ ก็ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศ ตรง นี้นะครับ ปลาตัวใหญ่มากครับ ปลาอะไร เดี๋ยว ปลาสวายหรือเปล่าครับน่าจะเป็นสวายนะครับ ว้าว เงาตัวเบ้อเร่อครับ เดี๋ยวรอดูปลา สักหน่อยนะครับ เมื่อกี้นี่ปลาตัวเบ้อเร่อเลยครับ เดี๋ยวจะไปซื้อ ขนมปังนะครับมาเลี้ยงปลาให้อาหารปลา ก่อนนะครับ
เมื่อก่อนมันมีถังขยะไม่ใช่เหรอตรงนี้มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ผมจะเดินไปใน ส่วนตรงนี้นะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับคนจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้ คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเซลฟี่ แถวๆนี้ครับเดี๋ยวเราจะเซลฟี่อยู่แถวๆนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเดินเข้าไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเดินไปซื้ออาหารปลาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมา ให้ อาหารปลานะครับ เดี๋ยวเดินไปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก่อนดีกว่า นะครับ สนุกสนุกครับวันนี้ เป็นอะไรที่ดีมากครับแดดไม่มีครับ อ๋อ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศเหมือน คล้ายป่าชายเลนนะครับ ต้นจากนะครับนี่ นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศป่าชายเลนนะครับ ก็ต้นจากก็จะเยอะแบบนี้แล้วครับ นี่ ครับ เอาลูกจากไปไว้ทำกินเขาจะ จับไหมเนี่ย นี่ครับ ความคิดผมนะตรงนี้ นะครับ หาอะไรมานั่งทำกินตรงนี้นะครับ สบายใจเลยครับ ว้าว นี่ครับเดี๋ยว ไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปซื้ออาหารปลา มาให้ มาเลี้ยงปลาก่อนนะครับ เฮ้ย ทางหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อ
ซิล่าอีกโอ้โหมันหลายอย่าง
ไปถ่ายข้างในกันนะแจน
โอเค เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลาไปให้ปลากันดีกว่า อาจจะเป็นขนมปังนะครับ ขนมปังเท่าไหร่
ถุงละ20
ถุงละ20ถุงใหญ่ ถุงเล็กอะ
20ครับ
ถุงเล็กก็20ถุงใหญ่ก็20
ได้40ครับ
ถุงเล็ก20